สวัสดีค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ว้าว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  พี่ต่อนะคะ เอาหญ้า มา จาก ของฝากจากคุณแม่ตั๋น พี่ต่อเอามาฝากน้อง ช้าง ตาเอาตา
ครับแล้วของบ่ค่อย ต้องมาแย่เลย
<laughs> ตา เอาโลด
ใหญ่
อันนี้ของบอพลอย
ฝากฝากให้บอกว่ายัง
อ๋อ อันนี้คุณแม่ฝากไว้น้องวอพลอยนะ เป็นของฝาก เป็นของฝากให้น้องบอพลอยค่ะ เอาหญ้ามาให้ด้วย สองร้อย
แปด
สองร้อยยี่สิบมัด
สิบเก้า
หญ้าก็หายากยากเบิ่ง <laughs> น้ำมีน้ำเลย
สองร้อยยี่สิบครับ ฮัลโหลครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ครับครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม
อ๋อ น้องมัง เอายามาให้น้องมัง เอาดิ้นโต
สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบไอ้เอาแก้ไว้เด้อแก้กันหน่อยเด้อจะต้องอยู่ในเด้อ สี่สิบ เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเนาะเอาคู่หนึ่งเนาะ
เออ
อ่าสมมตินะสองร้อย ร้อยหนึ่งคู่หนึ่งเนาะ สี่สิบแล้ว
สี่สิบ สี่สิบกะลงร้อยหนึ่ง
อ่าอ่า
ร้อย เออ ร้อยสิบ
สี่สิบเอ็ด
ครับผม
สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ร้อยหนึ่ง ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสิบหก ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
เอาเอาน้องมังอ้าว
ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด
สวัสดีครับ
หกสิบสอง หกสิบสาม
อ่า
หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ
สาวคาเฟ่ได้เห็นหญ้า
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม
เหมือนว่า
อ่าอร่อยไหมคะ
เจ็ดสิบห้า
แซ่บหลาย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 
ยามาให้ซื้อของ มาให้ของฝาก อยู่บ้านกะละมัง
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า
อยู่อยู่ไสครับ
แปดสิบ
อะไร พ่อ
แปดสิบสอง
หาอยู่บ้านกะละมังเลยพ่อ
แปดสองแปดสิบสาม
โอเคโอเค
เอามาร้อยร้อยสิบ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้าคูณหนึ่งได้ร้อยร้อยสิบ
ร้อยสิบคู่ครับ
อ่า แปดสิบเจ็ด
เอาผู้นับตัวเลข
แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ
อ่า
คุณแม่เก้าสิบเอ็ด
ผมก็ว่าแล้วครับ ผมจนหนามืดผมกิน
เก้าสิบสอง
ผมกินกับผู้ใหญ่ เจ้าของยา
สาม
จนหนามืด
แซ่บบ่
เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า
อร่อยอร่อยนะคะ โอ้ยดีใจมากเลย ได้กินหญ้านุ่มๆโอ้ดูดูคำ ดูคำ ดูคำของกะละมัง ว้าว <laughs> เออ
ผมจะหนามืดผมคนเนี่ย ยังก้มขึ้นก้ม
แม่สาม
โอ้ยเป็นลมเยอะเลย
<laughs>
บ่ได้เขาล่างเลย
เจ็ด
สามโมงเลยดิ
ไปเลยครับ
แปด อ่าครบแล้วนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ก่อน
ขอบคุณเลยเขา
มามาขอบคุณ ขอบคุณวะ
เดี๋ยว
อย่าอย่าได้กินมันนี่นะขอบคุณหลายๆขอบคุณนะคุณแม่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครบแล้วนะครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบมัด
ไอ้สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบมัด
ครับขอบคุณคุณแม่ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงโอ้ยสงกรานต์ยังไม่ได้กินเลยหนุนมือเศร้าๆอยู่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มือเศร้าๆอยู่
น้องกะละมังคือพวกกินลูก
อ่า
กำลังอยู่ของล่างเหรอ
ขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
เขา
อ่ะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ให้กับทางช่องเราด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ